สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมครับ ผมพายุเขยภูไทเขาวง กับวิถีควายๆของคนเลี้ยงควายคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้ช่วงแลงๆนะครับ เอาควายเข้าคอกแล้วก็กินเฟืองต่อนะครับ กินเฟืองนี่ครับ เอามาก็เอาเฟืองให้กิน ตู้กินอย่างอร่อยอร่อยหวงพร้อมเลยนี่ ฟืดฟืดใส่นี่ สีส้นอย่างเดียวนะครับ บรรยากาศค่ำๆยามแลงครับลมหนาวๆนะครับ อ่าบรรยากาศสิบกว่าองศาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทั้งใต้นั่นก็เล็มหญ้าพู้นเด้อ่า เล็มหญ้าครับนี่ตามวิถีควายๆของคนเลี้ยงควายนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องตอนแลงๆตอนควายเข้าคอกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำคล้อยลงแล้วนะครับ ประมาณสี่ห้าโมงแลงนะครับ ลมหนาวก็พัดมา จุดถ่านข้างคอกควายนำนะครับนี่พี่น้อง บรรยากาศแลงๆ อ่าพี่น้องเบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดเก่งบ่นี่ <laughs> สิซนอย่างเดียวบักตู้น้อยให้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งให้เบิ่ง หือบรรยากาศลมหนาวพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาแหมในคอกควายเสียงกะโลง เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดนะครับกำลังเฮ็ดว่าสิใส่ให้เบิดทุกตัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่นะครับกะโลงกะโลงคอควายนะครับโอ้นสาวน้อยเพิ่นขึ้นมาแล้วบัดทีนี้ขึ้นมากินนำหมู่บ่ล่ะบัดนะส่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ แล้วก็เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ตามวิถีอีสานบ้านเฮาในคลิปนี้และละก็ทุกคลิปเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็ให้กำลังแรงใจสำหรับช่องของเฮาช่องน้อยๆนะครับ <coughs> ช่องบ่ดังคือเพิ่นดอกแต่ว่าก็มีกำลังใจอันล้นหลามนะครับบ่คิดว่าพี่น้องสิให้ความเมตตาช่องของเฮาปานนี้นะครับมามากินหญ้ากินเฟืองเพิ่นพี่น้องเพิ่นกินเป็นตาแซ่บบ่นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศยามแลงๆขี้คร้านอาบน้ำเด้อมื้อนี้ นี่พี่น้องบรรยากาศ บ้านเฮาเนาะ สำหรับท่านใดที่เลี้ยงควายอยู่ก็ สิคือกันนี่ล่ะ ย้านแต่บ่อิ่ม <laughs> นะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ หนาวครับ <coughs> กินเฟืองแล้วก็พุ่นละมื้ออื่นออกล่ามอีกคือเก่าครับ ให้พี่ให้น้องได้ได้เบิ่งกันนะครับ ได้เบิ่ง ภาพบรรยากาศของ คอกควายในยามแลงนะครับ ส่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ คลิปหน้าจึงพ้อกันใหม่ครับ ส่งความสุขส่งบรรยากาศส่ำนี้มื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยภูไทนะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ สวัสดีครับผม